ประเทศอินเดียมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอยู่นับพันวรรณะ วรรณะเป็นหน่วยงานทางสังคมซึ่งผู้คนที่นับถือศาสนาส่วนใหญ่ในประเทศอินเดียเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ระบบวรรณะที่สืบทอดโดยสายเลือดในอินเดียเติบโตจากคัมภีร์ศาสนาที่เขียนไว้ตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว และยังคงเป็นรากฐานของโครงสร้างทางสังคมและการแต่งงานแบบคลุมถุงชน คัมภีร์ศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในอินเดีย คือฤคเวทซึ่งเขียนขึ้นระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง เก้าร้อย ก่อนคริสตศักราช กล่าวว่าตอนที่โลกถือกำเนิดขึ้นนั้นมีการแบ่งมนุษย์ออกเป็นสี่ชนชั้น แต่ละชนชั้นจะมีฝีมือหรืออาชีพแบบเฉพาะตัว ต่างก็เกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ระบบชนชั้นวรรณะในประเทศอินเดีย สังคมในอุดมคติแบบนี้เรียกว่าระบบวรรณะทั้งสี่ โดยถือว่าพวกคนที่ได้รับพรสวรรค์และสูงส่งที่สุดคือพวกที่เกิดมามีหน้าที่รับใช้เทพเจ้าในฐานะนักบวชเราจะเรียกคนในฐานะนี้ว่าพราหมณ์ ส่วนกลุ่มที่เป็นลำดับรองลงมา คือวรรณะกษัตริย์วรรณะแพศย์ และวรรณศูทร โดยเรื่องเล่าสาระดีจะพามาทำความรู้จักวรรณะทั้งสี่ โดยเริ่มที่วรรณะพราหมณ์ก็คือ นักบวช นักวิชาการหรือผู้มีความรู้ วรรณะกษัตริย์ คือผู้ปกครองนักรบข้าราชการ วรรณะแพศย์คือธุรกิจ นักธุรกิจพ่อค้า ส่วนวรรณศูทรวรรณะสุดท้ายก็คือกรรมกรเกษตรกร และชาวนา ระบบการแบ่งคนในสังคมของอินเดียตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเหลื่อมล้ำของลำดับชั้น วรรณะส่วนมากจะโยงอยู่กับอาชีพ บางอาชีพจะถือว่าต่ำต้อยมาตั้งแต่เกิด เช่นคนกวาดถนนหรือคนเก็บขยะจะอยู่ในชนชั้นที่ต่ำสุด แต่ก่อนเราจะเรียกชนชั้นนี้ว่าจันทาน จันทานคืออะไร จันทานก็คือผู้ที่ใครก็แตะต้องไม่ได้ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเรียกว่าทาลิตหรือผู้ที่ถูกเหยียบย่ำ ถึงแม้ว่าการมีอยู่ของระบบชนชั้นวรรณะจะเป็นเครื่องมือช่วยให้ผู้ปกครองและเจ้าของที่ดินปกครองพวกที่อยู่ต่ำต้อยกว่าได้ แต่วรรณะก็ยังคงให้ความมั่นคงแก่คนยากจน โดยผ่านหน้าที่ของระบบชนชั้น ที่พึงปฏิบัติต่อกัน และคนชนชั้นล่างก็สามารถจะคาดหวังหาผู้อุปถัมภ์ที่มีเลือดเดียวกันได้ ตามคำสอนที่เก่าแก่ที่ตกทอดกันมา ถือว่าเป็นบาปถ้าชาวฮินดูจะแต่งงานกับคนนอกวรรณะ หรือกินอาหารร่วมกับคนที่มีวรรณะต่างจากตัวเอง ระบบวรรณะของอินเดียอาจพัฒนาขึ้นมาเพื่อรับมือกับความเหลื่อมล้ำสุดขั้วในสังคม ช่วยให้ทั้งผู้อ่อนแอและแข็งแรง สามารถเชื่อมโยงพวกเขาเอง และผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าให้เข้ากับโครงสร้างทางสังคมได้ เมื่อชาวยุโรปพวกแรกเดินทางมาถึงนั้น อินเดียได้พัฒนาความคิดเรื่องนี้อย่างละเอียดลึกซึ้งแล้ว ในศตวรรษที่ ยี่สิบ มหาตมะคานธีได้รณรงค์ต่อต้านการแบ่งชนชั้นวรรณะ ซึ่งเขาเห็นว่ามันเป็นความชั่วร้าย โดยคิดคำศัพท์ว่า หริจัน หรือลูกของพระเจ้า ขึ้นใช้เรียกพวกจันทาน รัฐธรรมนูญซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่ออินเดียได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ห้ามคนที่เกิดในวรรณะสูง เหยียบหยามคนที่อยู่ในวรรณะที่ต่ำกว่า และนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลได้พยายามแก้ไขข้อเสียเปรียบทางสังคมที่มีมาตั้งแต่เกิดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม พวกที่ร่ำรวยและมีอำนาจสูงที่สุดในอินเดีย ก็มักจะมาจากวรรณะสูงๆ ส่วนคนที่ยากจนที่สุดก็ยังมาจากวรรณะต่ำที่อยู่จุดต่ำสุดนั่นเอง